สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแอดก็จะนำ สูตรเทียบชนเด่นล่างสามสูตรนะคะของรัฐบาลมาฝากนะคะ ซึ่งสูตรแรกนี้แอดลงไว้ให้ใน อี พี ที่สี่นะคะ สูตรที่สองเป็น อี พี ที่หก แล้วก็สูตรที่สามนี้เป็น อี พี ที่เจ็ดนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะมาเทียบชนว่ามันเป็นยังไงนะคะ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะคะทุกคน คำเตือนนะคะ สูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้น ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นนะคะ คำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ จากช่อง SASI STYLE Channel นะคะทุกคนอ่ะสูตรเมื่อวานที่แอดจะอ่าเมื่อวานที่แอดทำไปนะคะ แต่ว่าแอดยังไม่ได้ลงเทียบแค่สองสูตรนะคะ คือสูตรนี้แล้วก็สูตรนี้นะคะ สูตรหนึ่งกับสูตรสาม แต่วันนี้แอดลงให้ทั้งสามสูตรมาดูกันค่ะ ว่าทั้งสามสูตรมันจะชนเป็นยังไงนะคะสองสูตรนี้เดี๋ยวแอดลงให้อีกทีนะคะ ให้ลงลงก่อนคลิปนี้แน่นอนนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนเอาไปพิจารณาดูกันนะคะ อ่ะแอดก็จะเริ่มตั้งแต่งวดวันที่อ่ะงวดที่ออกหกหนึ่งค่ะมาถึงงวดปัจจุบันแล้วก็รอผลงวดนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไง นะคะสามสูตรนะคะทุกคน อ่ะมาดู อันแรกนะคะ อ่าสูตรได้แปดเจ็ดหกอันที่สองหนึ่งหกเจ็ดที่สามหกศูนย์หนึ่งเลขชนกันทั้งสาม ตัวนะคะ ก็จะมีแปดมีไหม เจ็ดมีแค่สองชนกันหนึ่งตัวก็คือหกนะคะ ชนที่หกนะคะทุกคนชนที่หกอ่ะอันนี้คือทำตัวชนก่อนนะคะหกก็เข้าไปที่หกหนึ่งนะคะ เข้าที่หกนะนี่หกก็เข้านะคะอ่ะก็จะมีตัวแถมคือหนึ่งเห็นไหมหนึ่งก็เข้า เดี๋ยวแอดวงตัวชนก่อนนะคะ อ่ะ วงตัวชนแล้วก็อีกตัวแถมเดี๋ยวแอดจะวง วงเหมือนกันแต่ว่าไม่ไม่เขียนอันนี้ด้วยเนาะ ไม่ลงแต้มสีนะคะทุกคนอ่ะ แอดจะทำแค่ หกนะ แอดจะทำแค่นี้นะคะทุกคน อ่ะตัวนี้ก็ที่แอดไม่ลงสีก็คือเป็นตัวแถมมานะคะ ต่อไปนะคะ ชนกันสามตัวมีไหม ห้าไม่มีสี่ไม่มี สามไม่มีถ้าถ้าชนกันมากสุดสองตัวเนาะสองตัวก็จะมีห้านะคะ สี่มีไหมสามนะคะก็จะมีสาม แล้วก็เก้านะคะนี่เก้าสองตัวนะคะเก้า เก้าชนสองตัวนี่นะคะชนกันมากสุดสองตัวนะคะ อ่ะ ผลออกที่ห้าสามนะคะ ห้าสามลมแรง ลมเย็นสบายนะคะใต้ต้นไม้เข้าทั้งห้าแล้วก็สามนะคะ ตัวชนนะคะ นี่นะ ตัวชนของเราเข้านะคะ ทั้งบนทั้งล่าง ไม่ใช่ดิ ทั้งสิบ สิบล่างแล้วก็หน่วยล่างนะคะทุกคน รอมันแห้งก่อนเราค่อยลงแต้มสีนะคะ ต่อไปค่ะ นี่เนาะ ชนกันสามตัวมีไหม สาม ไม่มี น่าจะชนกันที่สองตัวนะคะ คือสี่นะคะ ชนกันแค่สองตัวคือสี่ ถ้าชนอย่างนี้นะคะ ตัวชนกันแค่สี่ แค่สองชุดนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีชนอีกแสดงว่าชุดนี้น่าจะเป็นตัวจับ ถ้า ถ้าเป็นแอดนะ แอดก็จะนำสี่ตัวชนมาจับกับตัวนี้นะคะ ตัวที่ไม่มีอะไรชนเนี่ยนะคะ ก็เป็น สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก นี้นะคะ ก็จะมาที่ สี่ หนึ่ง เห็นไหม อ่ะ สี่เข้าตัวชนฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าชนแค่สองสูตรนะคะ สูตรนี้ไม่มีตัวชนเลยก็น่าจะเป็นตัวจับนะคะ นี้เป็นตัวแถม
ปฏิภาณธนสารสมบัติร่ำร่ำรวยรวย เฮ็ดหน้าปีบ่ได้มาท่วมแต่เฮ็ดหน้าปังได้ตันละสามหมื่นเฮ็ดหน้าปีหน้าโคกให้ได้
ห้า แล้วก็เข้าห้าสามสูตรนี้
ขอบคุณเลยครับผม
อันนี้ก็ชนที่เลขสี่นะคะ ตัวแถมคือนี่
ขอเสียงขอบคุณสำหรับทาง
นี่นะคะ เลขหนึ่งก็คือเป็นตัวแถมมานะคะ เราเอาแค่ตัวชนนะคะ สูตรนี้อ่ะ ตัวชนที่สี่ก็เข้านะคะ สี่เข้านะคะ ชนสามสูตรก็ยังได้อยู่นะคะ ต่อไปค่ะ ชนกันทั้งสามมีไหม ไม่มีนะคะทุกคน นี่ชนสี่ สามมีไหม สี่กับสองนะคะ ชนกันที่เลขสี่นะคะนี่ แล้วก็สอง สี่กับสอง สี่กับสองแค่นี้นะคะทุกคน อ่า ลมแรงนะเนี่ย สี่สองนะคะ สี่กับสองก็เข้าตรงนี้นะคะ สี่สอง ชนสองสูตรเท่ากันนะคะ ก็เข้าทั้งสิบล่างแล้วก็หน่วยล่างเลยนะคะทุกคน เข้าทั้งสิบล่างแล้วก็หน่วยล่าง เข้าทั้งสิบล่างและหน่วยล่างเลยนะคะ แล้วก็ดำ ต้องรอให้แห้ง อ่ะ ต่อไปนะคะทุกคน สามสูตรนี้เลขไหนชนกันก็จะมีเลขสามนะคะ นี่เลขสาม เลขสาม ทั้งสามสูตรนะคะ ที่เด่นสุดนะคะ แอดส่วนมากแอดจะเขียนตัวที่เด่นสุด ถ้าลอง ถ้าลองจากชนสามสูตรก็จะเป็นเลขสอง แล้วก็เลขสามนะคะ ตัวรองก็มีนะคะสองกับสามนะคะ ทุกคนก็ไปดูอีกรอบนะคะ ถ้าสองกับสามชนกันอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะจับคู่กันแล้วก็มาทั้งสองตัวเลยนะคะ แต่แอดเอาแค่ชนเด่นแล้วกันเนาะก็คือเลขสาม อ่ะ คือเลขสามนี่นะ แล้วก็ตัวรองก็คือแปดแต่ว่าแอดจะไม่ได้ระบายสีนะคะ อ่ะนี่นะ เอาแค่สามนะคะ เพราะว่าชนเด่นไปเลยนะคะ ตัวรองก็รอเอาไปจับคู่เอาเองนะคะ ทุกคนไปพิจารณาดูเองนะคะ อ่าต่อไปค่ะ สามสูตรนี้ชน ชนกันตัวไหนบ้าง หกมีไหมห้ามีไหมไม่มีสี่สี่ก็ชนแค่สอง เก้าก็มีแค่นี้สี่ชนสองห้าชนสอง อ่ะ ชนที่ห้านะคะห้าสองสูตรนี้สี่สองสูตรนะคะห้ากับสี่เนาะ ชนห้ากับสี่นะคะ ห้ากับสี่นะคะเดี๋ยวแอดวงห้าไว้ก่อน เพราะว่าห้าห้าเข้าตรงนี้นะคะ อ่ะ เนี่ยอย่างที่แอดบอกถ้าชนห้ากับสี่มาหนึ่งตัวแล้วใช่ไหมสูตรนี้มันไม่มีตัวชนเลยไม่มีทั้งห้าไม่มีทั้งสี่เพราะฉะนั้นเอาสองตัวนี้มาจับกับสาม สามเจ็ดแปดอย่างเช่นสามห้าอ่ะ ห้าสามห้าเจ็ดห้าแปดสี่สามสี่เจ็ดสี่แปดอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะเข้าที่ห้าเจ็ดเห็นไหมเจ็ดห้าต้องกลับด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ปักหลักนะคะว่าจะเข้า สิบหรือว่าหลักหน่วยนะคะ อันนี้ตัวรองแล้วกัน นี่นะคะ เข้าที่ห้านะต่อไปค่ะ สูตรนี้ มีชนสามสูตรไหมคะนี่ชนห้าอ่ะที่เห็นชนห้านะคะ เจ็ดมีไหมหกมีไหม สี่มีไหมห้ามีเก้า รองคือเก้านะคะชนเด่นก็คือห้า รองคือเก้าชนแค่สองสูตรนะคะ อืม ก็แค่นี้นะคะเราเอาแค่เด่นนะคะเอาแค่เด่น เข้าที่ห้าเห็นไหมคะ เข้าที่ห้านะคะเด่น อันนี้ตัวแถมเนี่ยมันเป็นห้าศูนย์ตัวนี้คือตัวแถม ศูนย์คือตัวแถมนะคะทุกคน ศูนย์คือตัวแถมนะคะมาดูงวดปัจจุบันที่จะถึงนี้นะคะชนกันที่สามสูตรมีตัวไหนบ้าง อ่ะสามสูตรไม่ชนเลยนะคะศูนย์มีมีชนสองสูตรก็คือมี มีสองอ่ามีศูนย์ค่ะ มีศูนย์ชนแล้วก็มีสี่ เรามีเก้านะคะ มีโอกาสที่จะสามารถจับจับคู่กันได้เลยนะคะ หรือว่าไม่งั้นก็ถ้าสมมติว่ามาศูนย์หนึ่งตัวก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าเด่นมาศูนย์ ก็จับศูนย์เนี่ยมาคู่กับศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะ หรือว่าถ้ามาสี่ ถ้ามาสี่ตรงนี้นะคะ มาสี่ก็จับคู่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองนะคะ หรือว่าถ้ามาเก้าก็จับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง แบบนี้นะคะทุกคน อ่ะ นี่นะ อันนี้คือตัวเด่นนะคะ เด่นก็สามารถไปจับได้ เพราะว่า ถ้าสมมติเรา ยกเด่นคือศูนย์เห็นไหมคะ ศูนย์ก็ก็จะเข้าแค่สองสูตรนี้ สูตรนี้ไม่เข้า เราสามารถเอามาจับคู่ได้ แต่ถ้าเป็นสี่ตัวนี้ ทุกคนชอบสี่เนาะ ถ้าชอบสี่ก็ดูสองสูตรนี้มันชนกัน สูตรนี้ไม่ชนก็จับคู่ได้นะคะ เก้าก็คือก็จะชนที่สองสูตรนี้นะคะ หรือไม่อาจจะมาสี่เก้าหรือเก้าสี่ก็ได้นะคะทุกคน แต่ถ้าเข้าเก้าสี่หรือสี่เก้าสูตรนี้จะหลุดนะคะ แอดว่าถ้าสูตรนี้หลุดน่าจะ ยากนะ ส่วนมากมันก็เข้ามาทั้งสามสูตรเลย เพราะเพราะฉะนั้นน่าจะทำแบบว่า อ่ะ เนี่ย ถ้าศูนย์ศูนย์ก็จับ ฝั่งนี้เลยนะคะ ถ้าสี่ก็จับฝั่งนี้ ถ้าเก้าก็จับฝั่งนี้นะคะ อ่ะ ลองพิจารณาดูนะคะ สามสูตรชนกันนะคะ ฝากสูตรนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ